ต้องบอกว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยผมขออนุญาตแบ่งออกเป็น2 part ก็คือวิชาที่ใช้เรียนกับวิชาที่สอบเข้าแน่นอนว่าบางวิชาเนี่ยมันก็เหมือนกันบางวิชามันก็จะดูเพิ่มขึ้นมาไปดูวิชาที่ใช้เรียนก่อนครับ วิชาที่ใช้เรียนเนี่ยถ้าไปถามรุ่นพี่ๆว่าถ้าอยากเรียนวิศวะเนี่ยจะต้องเก่งวิชาอะไรแน่นอนรุ่นพี่หรือคุณครูอาจารย์เนี่ยต้องบอกมาอยู่แล้วว่าถ้าเธออยากเรียนวิศวะเนี่ยต้องคณิตฟิสิกส์นะเข้าไปได้เรียนแน่ๆและเรียนในปริมาณที่เยอะๆเลยนะครับผมเคยไปสัมภาษณ์น้องๆที่เรียนคณะวิศวะนะครับเขาบอกว่าฟิสิกส์เนี่ยเป็นตัวที่ถ้าสมมุติว่าคิดว่าฟิสิกส์พอที่จะไหว นะครับและเข้าไปเรียนในวิศวะเนี่ยน้องเขาตอบมาเลยบอกว่าไม่ไหวครับเพราะว่าฟิสิกส์วิศวะนี้คือเรียนแบบดำดิ่งแบบลึกไปเลยนะครับแล้วก็เรียนในเกือบจะทุกเทอมเลยรวมถึงวิชาคณิตศาสตร์ด้วยหลายคนก็เลยแบบอ่ะเราเก่งฟิสิกส์เราเก่งคณิตแปลว่าวิศวะเหมาะกับเราถูกต้องครับถ้าเก่งฟิสิกส์หรือเก่งคณิตวิศวะเหมาะกับเรามากแต่ถ้าเก่งแค่2วิชานี้อาจจะไม่เหมาะในการสอบเข้าเดี๋ยวไปดูวิชาที่ใช้ในการสอบเข้าครับ เพราะอย่าลืมว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยต้องใช้ PAT 2 PAT 2เนี่ยไม่ได้มีแค่ฟิสิกส์นะครับ PAT 2จะมีเคมีและชีวะด้วยนี่เป็นโมเดลที่เด็กเภสัชก็ปวดหัวเหมือนกันครับเพราะว่าเภสัชเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเลยว่าเรียนเภสัชจะต้องเก่งเคมีนะครับน้องหลายคนก็แบบพี่เคมีหนูเนี่ยคือเทพมากแต่ฟิสิกส์กับชีวะคือ bye bye เลยนะครับแต่เวลาสอบเข้าเนี่ยมันไม่มีสอบเคมีอย่างเดียวครับมันต้องสอบฟิสิกส์กับชีวะด้วยดังนั้นการเตรียมตัวสอบเข้าเราอาจจะต้องเขาเรียกอะไรประคองใน2วิชานี้ไปด้วยนะครับดังนั้นวิชาที่ใช้เรียนกับวิชาที่สอบเข้าจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็เลยรวบรวมมาให้นะครับวิชาที่ใช้สอบเข้าคณะวิศวกรรมก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ใช้แน่ๆนะครับมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่จะเปิดใช้แล้วก็เปิดรับใน3วิชานี้นะครับหลักๆเลยคือ PAT 3 PAT 3เนี่ยถือเป็น DNA ของคนที่อยากเข้าคณะวิศวะเลยนะครับดูชื่อวิชาก็รู้เลยครับความถนัดทางวิศวกรรมศาสตร์นะครับหลายมหาวิทยาลัยจะ request วิชานี้เป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกเข้าไปนะครับส่วน PAT 1กับ PAT 2อันนี้ คือถ้าให้เท้าความนี้ค่อนข้างนานเลยคือ PAT 1เนี่ย หลายมหาวิทยาลัยชอบใช้แต่บางรอบเนี่ย เขาจะต้องใช้เกณฑ์ทปอเขาก็เลยทปอเนี่ยจะไม่ได้ให้ใช้ PAT 1แต่ให้ใช้ PAT 2ดังนั้นเวลาเราสอบเข้าไปหรือจะสมัครเข้าไปต้องดูด้วยนะครับว่าระเบียบการหรือรอบที่เราเข้าไปเนี่ยใช้เกณฑ์มหาวิทยาลัยหรือเกณฑ์ทปอซึ่ง การที่ให้เลือกใช้เนี่ยมันถือเป็นกลยุทธ์หนึ่งของน้องๆที่จะสอบเข้าคณะวิศวะนะครับเพราะว่าคณิตกับวิทย์เนี่ย ในเมื่อเขาให้เลือกใช้เราก็ต้องเลือกสอบเลือกยื่นในวิชาที่เรามีคะแนนเช่นสมมุติว่าผมเนี่ยวิทยาศาสตร์นี่คือไม่ได้เลยผมก็คงไม่เลือกยื่นความถนัดทางวิทยาศาสตร์แน่นอนนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ผู้เข้าสอบก็ควรจะต้องรู้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเกณฑ์ที่ให้เลือกนะครับฟิสิกส์ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ใน 9 วิชาสามัญคือต้องบอกว่าใน TCAS ทั้ง 4 รอบเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้คะแนน GAT PAT แต่ก็จะมีประมาณ 30-40% ก็จะใช้วิชาสามัญอย่างถ้าใครจะเข้าโควต้ามอเชียงใหม่วิศวะเชียงใหม่วิศวะขอนแก่นส่วนใหญ่จะเป็นวิชาสามัญแต่ถ้าใครจะเข้าในโซน จุฬานะครับของจุฬาเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมี PAT 3แล้วก็มีวิชาสามัญบวกกันหรือเป็นเกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์เนี่ยบางปีก็เป็น GAT PAT บางปีก็เป็นวิชาสามัญดังนั้น ถ้าถามว่าก้อนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นก้อนไหนก็จะเป็นใช้แน่ๆก้อนบนครับส่วนก้อนส่วนล่างเนี่ยก็จะมีบางมหาวิทยาลัยก็ใช้นะครับแต่วิชาสามัญเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิชาที่สำคัญเหมือนกันแล้วก็หลายๆมหาวิทยาลัยชอบนะครับเพราะอย่างที่บอกว่า PAT 2เนี่ยเวลาสอบเนี่ยต้องสอบ3วิชาดังนั้นการที่เขาได้เด็กได้วิชา PAT 2เยอะๆเนี่ยมหาวิทยาลัยไม่ค่อยชอบนะครับเพราะมหาวิทยาลัยเขาไม่รู้ว่าเด็กคนเนี้ยคะแนนเต็ม300ได้ PAT 2 200เนี่ยไม่รู้ว่า200เนี่ยได้มาจากวิชาอะไร นะครับแต่มหาวิทยาลัยเขาจะชอบวิชาสามัญเพราะว่าวิชาสามัญเขาแยกให้เลยฟิสิกส์เคมีชีวะเขาจะได้รู้เลยว่าอ๋อเด็กคนเนี้ยแม่นฟิสิกส์นะเก่งเคมีนะในลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ เป็นวิชาที่ต้องใช้นะครับ